หนึ่งปีมีครั้งเดียว กับพิกัดชมดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย กับที่นี่เลยครับ บ้านร่องกล้าและภูลมโล อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ในทุกๆปี ช่วงประมาณต้นเดือนมกราเราจะได้เห็นหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขา กลายเป็นสีชมพูทั้งหมู่บ้าน ฟีลเหมือนหมู่บ้านในนิทาน และมีความคล้ายกับญี่ปุ่นในช่วงซากุระบานเลย และอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ ภูลมโล เป็นจุดชมดอกพญาเสือโคร่งที่สวยอีกที่หนึ่ง กับพื้นที่พันกว่าไร่ เรียกว่าถ้ามาช่วงที่บานพร้อมกัน ทั้งภูเขาจะกลายเป็นสีชมพูเลย ที่นี่เลยเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่นักท่องเที่ยวหลายคนเฝ้ารอ เพื่อที่จะมาเที่ยวชมความสวยงามของดอกพญาเสือโคร่งด้วยตาตัวเองสักครั้ง ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ไปดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไงบ้าง และปีนี้ดอกพญาเสือโคร่งจะสวยแค่ไหน
หลังจากที่เราขับรถกันมาเหนื่อยๆนะครับก็มาแวะกินข้าวกันที่ร้านขนมจีนต้นก้ามปูที่พิษณุโลกเนาะพิษณุโลกที่นี่คือจะเป็นร้านที่มันเป็นเกี่ยวกับอาหารเหนือซะส่วนใหญ่ก็คือจะมีขนมจีนแล้วก็เป็นเมนูอาหารเหนือต่างๆเนาะคือบรรยากาศในร้านคือดีมากคือต้นก้ามปูน่าจะน่าจะเป็นเพราะว่าเออร้านอยู่ตรงต้นก้ามปูเนาะสวยมากๆคือร้านบรรยากาศดีมากอ่ะโอเคเรามากินลองชิมอาหารกันดีกว่าเอาอะไรก่อนเนี่ยขนมจีนดีกว่าไหมขึ้นชื่อโอเคนี่เลยก็มาเป็นเซตๆอย่างนี้เลยด้วยความที่แบบอยากกินทุกอย่างเนาะก็เลยสั่งมาหารกัน <laughs> มาเอาขนมจีนปูก่อนเลยอุ้ยปูนี่คือแบบเป็นเป็นก้อนๆเลยอะปูเป็นขอแบบฉ่ำๆจัดเต็มอะอ่ะมาหมดป่ะ <laughs> เข้าหมดป่ะมาสามสองหนึ่งอือหือใหญ่มากอร่อยแล้วใครที่ชอบกินปูนี่คือปูแบบเน้นๆมากๆเออเนื้อปูเยอะเนาะเข้มข้นรสชาติแบบเข้มข้นมากอยากลองอันนี้อ่ะน้ำพริกนี่เข้มข้นมากเลยอ่ะดูแล้วอร่อยแน่ๆดูแล้วอ่ะโอ้ยนี่จัดเต็มอืมอืมรสชาติเหมือนแม่พี่ทำเลยอ่ะ <laughs> คือมันมีความไม่หวานมากเข้มข้นมีถั่วแบบคือเขาเรียกว่าหวานมันโอเคนัวๆเลยอ่ะอือหือเออดีต้องสั่งขนมจีนเพิ่มแน่ๆดูแล้วแล้วเมนูที่อยากกินอีกอันนึงคือไส้อั่วแล้วกันไส้อั่วลำพูนเนาะมา อืม อร่อยอ่ะคนถ้าเกิดใครชอบกินอาหารเหนือนะคือแบบสายอาหารเหนือมาพิโลคือต้องแวะร้านเนี้ยคือตอนแรกน้องตากล้องชวนมาก็ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนั้นความหวังคือแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอถึงแบบโอ้โหบรรยากาศร้านดีอืมอาหารอร่อยส่วนอันนี้คือข้าวซอยไก่เนาะมามาชิมกันนี่ข้าวซอยไก่ เอออันนี้ก็ดีเข้มข้นแต่พี่ว่าถ้าเกิดที่ที่พี่ที่เราเคยกินคือถ้ามีกะทิอีกอ่ะก็ยิ่งเข้มข้นไปอีกอ่ะเออแต่อันนี้ก็โอเคเลยเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อเนาะวันนี้ไปดูกันว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันไป มากินข้าว ขอจัดข้าวเหนียวหน่อย
ขอบคุณครับ ได้มาแล้ว คนละเท่าไหร่อ่ะร้อยสิบบาท
คนละห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทรวมรถเนาะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตอุทยานภูหินร่องกล้าละเป้าหมายของเราก็คือบ้านร่องกล้ากับภูลมโลนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าปีนี้ ที่ร่องกล้า หมู่บ้านจะสวยแค่ไหนเนาะอืม และด้านหลังของเราก็คือทุ่งดอกกระดาษ ที่อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ นี่เลย ช่วงนี้ก็คือกำลังออกบานเต็ม ทุ่งเลย ใครที่มาเที่ยวภูลมโลหรือ banrongkla คือมาแวะถ่ายรูปกันได้เนาะ สำหรับทุ่งดอกกระดาษนะครับ คนที่จะแวะนะครับก็คือหลังจากที่ผ่านด่านเก็บตังมาแล้ว ผ่านตรงบริเวณ จุดกางเต็นท์ลานหินปุ่มมานิดนึงนะครับ ก็จะมาเจอกับแยกทางแยกหนึ่งที่เป็น ทางแยกที่เข้ามาทุ่งดอกกระดาษนะครับ ก็คือจะบอกจะเขียนว่าผาพบรักทุ่งดอกกระดาษนะครับ ก็คือสามารถเข้ามาได้เลย คือด้านในคือมีที่จอดรถ มีร้านอาหาร ร้านกาแฟครบเลย เป็นอีกหนึ่งจุดพักรถที่ใครมาเที่ยวโซนนี้ก็คือไม่ควรพลาดนะ ยิ่งมาช่วงที่เป็นทุ่งดอกกระดาษออกเนาะ ก็คือแบบ
สวยมากๆเนาะ นี่ ดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้คือตอนที่เรามานี่คือประมาณบ่ายสองเนาะก็คือแดดก็ส่อง ลงทุ่งดอกกระดาษพอดีเลย นี่ ถ้าเกิดใครมีคนมาด้วยเนาะคือสามารถใช้ดอกไม้เป็นโฟกัสแล้วก็ถ่ายขึ้นไปด้านบน นู้นได้เลยเนี่ยก็จะเห็นคนยืนอยู่ก็สวยไปอีกแบบเนาะก็ เดี๋ยวเราก็คือจะแวะไปอีกจุดหนึ่งก็คือระหว่างทางจะเป็นโรงเรียนการเมืองทหารเนาะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แวะถ่ายรูปเมเปิลกันโอเคเจอกัน แล้วเราก็มาถึงจุดพักรถจุดที่สองก่อนขึ้นภูลมโลเนาะอืมก็เป็นจุดดูใบเมเปิลแดงก็คือใครจะมาดูใบเมเปิลแดงก็คือต้องมาช่วงธันวาถึงมกรานะมกราก็เริ่มร่วงละก็พอจะมีให้เห็นบ้างเหลือประมาณต้นหนึ่งตรงนู้นก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่เรียกว่าโรงเรียนการเมืองทหารเนาะอืมส่วนใหญ่คนที่มาบ้านร่องกล้าหรือภูลมโลก็ต้องมาแวะถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่พักรถก็สามารถเข้ามาเดินเล่นได้คือข้างในคือจะร่มรื่นแล้วมีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะส่วนด้านหน้าคือจะเป็นร้านขายของของชาวบ้านเนาะก็เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศกันเนาะไป อ่ะบรรยากาศ ก็คือตอนนี้คืออยู่เหลือหลังนี้นะครับที่ยังมี เมเปิลอยู่ก็คือมีเมเปิลต้น ต้นหนึ่งที่ยังแดงอยู่เนาะ บรรยากาศด้านในก็คือร่มรื่นมากเลย เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบมีมุมถ่ายรูปให้ถ่ายรูปเยอะ มากเลยใครชอบ feel แบบธรรมชาติเนาะก็ น่าแวะ ถ่ายรูปกันได้เนาะถ้าเกิดไปเที่ยวโซนด้านบนนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยว จากนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไป บ้านร่องกล้าแล้วคือจะไปนอนบ้านร่องกล้าหนึ่งคืนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศของพญาเสือโคร่งปีนี้เนาะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านร่องกล้า และเราก็มาถึงบ้านร่องกล้าแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ก็คือ บานชมพูกันเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ โอ้ เรามาถึงช่วงบ่ายเนาะคิดว่าน่าจะอยาก ไปขึ้นภูลมโลก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะได้ดูหมอกกันที่หน้าหมู่บ้านเนาะก็เดี๋ยวที่จอดรถแล้วก็เดี๋ยวไปหารถขึ้นภูลมโลกัน โอเค
มา เป็นไงบ้างครับ แล้วเราก็มาถึงจนได้ครับ กับยอดภูลมโล จุดแรกที่ รถพาเที่ยวมาแวะนะครับ ก็คือจะเป็น ตรงบริเวณสูงสุดของภูลมโลเนาะก็จะมีป้ายภูลมโล ให้เราถ่ายรูปก็จะเห็นด้านล่างก็น่าจะเป็นเห็นไอ้นี่ไหม หมู่บ้านร่องกล้าปะข้างล่าง มาก็ ถ้า
อากาศดีนะเย็น
อากาศดีเย็นเนาะถ้าเทียบกับ
เย็น
ก่อนหน้านี้ที่เคยมาห้าปีที่แล้วนะ <laughs> ก็ถนนดีขึ้นเนาะ
อืม
เออขึ้นตรงง่าย นู่นไหม น่าจะเป็นหมู่บ้าน ที่เรามา สวยหมดนะคุณว่างก็สวยนะพี่ ก็คือปกติแล้ว อ่า ถ้าเกิด อ่า นั่งรถมานี่คือจะมีให้แวะประมาณกี่จุดนะครับพี่
สี่จุดครับ
สี่จุดก็คือเป็นจุดสูงสุดเนาะเมื่อกี้
จุดสูงสุดแล้วก็จุดนี้
จุดนี้ก็คือจะถ่ายใกล้กับดอก
ครับ
ใกล้สุดดอกอืมแล้วก็อีกสองจุดที่เราจะไป
ได้ครับ มา
ก็สำหรับคนที่มาถ่ายรูปกับดอกสักดอกพญาเสือโคร่งเนาะก็ พยายาม ไม่ดึงไม่เด็ด เพื่อให้คนคนหลังๆได้ได้ดูเนาะเพราะว่ากิ่งมันจะได้ไม่ต้องแบบเสียหายด้วย เพราะว่าแค่ถ่ายรูปก็สวยแล้วอะยืนรูปก็คือ ถ้าใครแบบเอา เลนส์ fix มาถ่ายเนาะ
แล้วเราก็มาถึงจุดที่สามก็คือจุดนี้คือจะอยู่ใกล้ห้องน้ำเนาะที่ คนรถพาแวะก็คือปกติแล้วก็จะมีสี่จุดอย่างที่บอกจุดนี้ก็คือจะเป็นแปลงอายุประมาณสิบปีเนาะเมื่อกี้ถามคนขับรถมา ก็แปลงนี้ก็คือบานเต็มที่เนาะ คือแบบสวยมากคือมองขึ้นไปก็คือแบบมีแต่สีชมพูเต็มไปหมดเลยก็คือเดี๋ยวพาไปดู พาไปดูกันว่า เป็นยังไงกันนะครับผม ตรงนี้มีนี่ด้วย มีบันไดให้ยืนถ่ายตรงนู้นด้วยเห็นไหมอ่า ว่านี่เลยต้นนี้คือแบบฟูมากๆคือจริงๆแล้วคือมาเที่ยวได้ทั้งแบบเช้ากับเย็นเนาะถ้าช่วงเช้าก็คือจะอากาศเย็น ไม่ค่อยมีแดดนะฮะช่วงเย็นๆก็คือแบบก็เย็นเหมือนกันอะแต่คือบรรยากาศคนละแบบกันแต่ตอนเช้าอาจจะได้เจอหมอกนะและโชคดีวันนี้คือท้องฟ้าแบบเคลียร์มากเป็นสีฟ้าไม่มีเมฆเลยสีดอกตัดกับสีฟ้าพอดีเลย ใครมีแผนมาเที่ยวภูลมโล บ้านร่องกล้าไม่ควรพลาดกับที่นี่เลยภูลมโล และสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดชมวิวที่เห็นทุ่งพญาเสือโคร่งคือต้นพญาเสือโคร่งเป็นภูเขา ก็คือจากภูเขาสีเขียวก็จะกลายเป็นช่วงนี้คือจะเป็นภูเขาสีชมพูเลยแล้วก็จะมีตรงบริเวณระเบียงที่เป็นไม้ไผ่เนาะสำหรับยืนชมวิวถ่ายรูปด้วยเท่าที่ดูก็คือจะเป็นจุดสุดท้ายที่ก่อนที่จะลงบ้านร่องกล้าเนาะสำหรับคนที่ขึ้นมาภูลมโลก็เดี๋ยวเราพาไปถ่ายรูปแล้วก็พาไปดูชมวิวข้างบนกันเนาะว่าวิวจะเป็นแบบไหนไป นู่นเลย เมื่อกี้คือจุดแรกเราไปคือบนนู้นปะ นู่นฝั่งนู้นก็คือไล่ลงมาเรื่อยๆ ก็คือถ้ามองจากมุมนี้ก็คือภูเขาเขียวๆกลายเป็นแบบ
เห็นนู่นนะ
สีชมพูอ่าเห็นไกลๆนู้นในกล้องเห็นไหม ไกลๆนู้นก็คือเห็นวัดป่าภูทับเบิกด้วย
ไปมาแล้วด้วย
ใช่ที่เราเคยไปมาแล้ว
ใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวขึ้นตัวไอให้
ตรงนี้ ตัวไอตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นตัวไอตรงนี้ให้ปุ๊บ
อ่า
ก็เดี๋ยวจากนี้คือเดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวเอาโดรนขึ้นเก็บบรรยากาศให้ดูเนาะโอเคไป เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของตลาดในหมู่บ้าน บ้านร่องกล้าเนาะ มีอะไรขายครับ โอ้มี เบบี้แครอท แม่ อันนี้อะไรอะบัวหิมะ มีต้นพญาเสือโคร่งด้วย นี่ต้นพญาเสือโคร่งอีกสิบปีออกดอก ถ้าหนาวนะ มีลูกพลับด้วย
ถูกปะคะหนูซื้อแครอทไปสามแล้วก็มันสาม
มีมัน มันญี่ปุ่น
ไม่รู้พี่ไม่รู้
นี่เลยบรรยากาศก็จะมีของขายพวกผักผลไม้ต่างๆเนาะน่ากินทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าจะมีอะไรให้เราได้กินกันบ้างไปเดินไปดูกันเรื่อยๆ มาแล้วข้าวเย็นของเรามาอันนี้คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนดู น่ากินมาก ร้อนๆกับอากาศหนาวๆเนาะอากาศตอนนี้คือแบบเริ่มเย็นแล้วนะเดี๋ยวขอดูอุณหภูมิก่อนว่าตอนนี้เท่าไหร่ สิบแปดองศานะ
ผมตอนกลางคืนดิ
เดี๋ยวดู กลางคืนเฮ้ยสิบเอ็ดนะสิบเอ็ดองศา พระอาทิตย์ขึ้นหกโมงสี่สิบแปดมาเอากับข้าววันนี้ก่อนผัดมะระหวานหรือลูกฟักแมวเนาะ นี่อันนี้คือหมูกระเทียมเนี่ยหมูกระเทียมโอเคชิมมะระหวานก่อน มา ว้าว แบบ อร่อยอร่อยหรือหิว กรอบอร่อย คือร้อนมากอะแต่ตอนนี้คืออากาศหนาวก็เลยแบบอุ่นเลยมา ชิมไอ้ตัวนี้ โอเคนะก็คือถ้าเกิดใครไม่กินกับข้าวก็จะมีแบบอ่าหมูกระทะอยู่เมื่อกี้คือดูมันชุดละประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าก็จะมีชุดสามร้อยเก้าสิบเก้าก็โอเคน่ากินอยู่นะ เออ แต่ถ้าเกิดไม่อยากจัดหนักก็ข้าวไข่เจียว <laughs> ข้าวไข่เจียวหรือไม่ก็นี่
จานเดียวก็มี
เออจานเดียวก็มีหมูกระเทียม อ่ะกินข้าวเดี๋ยวคืนนี้พักผ่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นเช้าไปดูวิวเคยเป็นอดีตมุมลับมาก่อนแต่ตอนนี้คือใครมาที่บ้านร่องกล้าก็ต้องไปถ่ายรูปกันโอเคไปกินข้าวกันไป ก็คือ ห้องน้ำมีสองห้องเนาะ ก็คือตรงนู้นจะเป็นที่อาบน้ำด้วยแล้วก็มีห้องห้องน้ำห้องส้วมแล้วก็ตรงนี้คือจะเป็น ห้องส้วมสำหรับคนไม่ต้องตอนคืนคือเผื่อใครแบบไม่อยากเดินลงข้างล่างได้อีกห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องพัก เดินมาข้างบนก็คือจะเป็นห้องโถงตรงที่เรายืนอยู่แล้วก็จะมี ห้องพักสองห้องนี่เลย ว่างอยู่นะโอเคนะ ก็คือนอนได้สองคนอ่ะ เสริมได้แหละ เพราะว่าข้างนอกมีเตียงเสริมอยู่ ห้องเป็นแบบเดียวกัน มีทีวีให้หนึ่ง หนึ่งเครื่องสำหรับคนที่มานั่งดูทีวีตรงนี้นะ ห้องเหมือนกันโอเคเลย
เนี่ยจริงๆมันนอนเพิ่มได้นะเขามีพวกเครื่องนอนให้ปูนอนตรงเนี้ย
เออใช่ โอเค ไป สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปจุดชมวิว บ้านร่องกล้านะครับ ตรงวัดป่าร่องกล้าเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราต้องมาจอดรถตรงวัดป่าร่องกล้าเพื่อจะเดินไปตรงจุดชมวิว ดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แล้วก็อาจจะมีไอหมอกเล็กๆเนาะ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง ใครที่อยากจะมาดูตอนเช้าคือต้องรีบมาเช้าๆหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดช่วงคนเยอะๆเนี่ยรถจะไม่มีที่จอดเนาะ ก็สามารถมาดูตรงนี้คือสามารถมาดูทั้งตอนเช้าและตอนเย็นได้ ในขนาดเรามาเช้านะเนี่ย ดูคนดิ โอเคไป เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างล่างกัน จอดข้างพี่เขาก็ได้ ไหนวะ และเราก็มาถึงจุดชมวิว หมู่บ้านร่องกล้าเนาะ ตรงวัดป่าร่องกล้า เดินมามาสองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบเมตรหอบเอาเรื่อง
จากจากจุดจอดรถ
ใช่จุดจอดรถเอาเรื่องบอกเลย
อืม
ตอนนี้กี่องศาวะ
สิบห้า
ถึงไหม
ผมว่าน้อยกว่านั้นอ่ะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดองศา
โอ้
ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย <laughs> ประชากรล้นหลาม <laughs> นี่คือวันหยุดป่ะวันหยุดไหมหยุดวันครูเนาะ
ไม่หยุดแล้วไม่หยุดแล้ว
ก็ไม่ครูอ๋อข้าราชการหยุด มีละอองหมอกเล็กๆหรือควันวะว่าหมอกหรือควันหมอกเลยเนาะเล็กๆ โอเคนะ เหมือนปีที่แล้วก็คือออกดอกเต็มทางหมู่บ้านละ ก็รอแสงฝั่งนี้ขึ้น สองฝั่งนี้ เดี๋ยวดูจะสวยแค่ไหน ไปถ่ายรูปกัน และนี่คือบรรยากาศตอนเช้าของ ที่บ้าน
เช้าที่มีแดดเมื่อกี้ไม่มีแดด
ใช่ เมื่อกี้ไม่มีแดดเหรอ อันนี้คือจะเป็นจุดชมวิวของหมู่บ้านร่องกล้าเนาะ ก็คือจะเห็นวิวหมู่บ้านสีชมพูด้านหน้าเลย มีละอองละอองหมอกเล็กๆ ว้าว นู่นทางนี้ทางนี้หมอกอยู่นี่
ค่อยไหลมา
ค่อยๆไหลมา ก็คือตอนนี้มีคนจุดไฟอยู่ <laughs> รูปที่ได้ก็สวยเลยวันนี้มีหมอกเล็กๆแล้วก็แดดก็คือได้สองบรรยากาศเนาะถ้ามาเช้าก็คือตอนนี้ยังไม่มีแดดกับมีแดดแต่ตอนมีแดดสวยกว่านะ
สีชมพูซากุระมันชัดกว่านะ
ใช่ชัดกว่าอืมก็คือถ้าเกิดมาตรงนี้คือมีสองจุดแหละก็คือมาเดินเล่นตรงอ่าต้นพญาเสือโคร่งด้านหลังตรงวัดอะมันจะมีปลูกอยู่แปลงหนึ่งคือจริงๆมาได้ทั้งกางเต็นท์เนาะกางเต็นท์แล้วก็มาพักโฮมสเตย์เต็นท์ก็น่ากางหลายจุดนะมีทั้งใต้ต้นสนแล้วก็ใต้ต้นพญาเสือโคร่งรอบหน้ามากางเต็นท์ไหมแต่นอนในบ้านก็หนาวนะ
กางไว้แหละนอนในบ้าน
เออ
หนาวมาก
เอาบรรยากาศด้านบนหมู่บ้านไปให้ดูกันเนาะถ่ายรูปเล่นกัน
banrongkla และภูลมโล ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในการมาเที่ยวของหลายๆคน เพราะนอกจากความสวยงามของดอกพญาเสือโคร่งแล้ว ใครที่อยากมารับลมหนาว ในช่วงหน้าหนาวที่บ้านร่องกล้าก็หนาวมากๆ จนบางวันก็อาจได้เจอน้ำค้างแข็งได้เลย แถมไม่ต้องเดินทางไกลอีกด้วย และสำหรับใครที่ชื่นชอบดอกพญาเสือโคร่งเหมือนผม อยากให้ลองมาเที่ยวที่นี่สักครั้ง รับรองว่าสวยไม่แพ้ที่อื่นแน่นอน และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องไปคนเดียว และฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ